เนี่ยโค้ดมาแล้วครับผมตรงนี้นะฮะใครอยากจะไปเติมก็รีบไปเติมไปเอาเลยแล้วเป็นสุรบีครับตัดน้องมาเป็นรอเคครับผมเฟอร์การโดนจากด้านของวารักเหมือนกันครับผมแล้วโดนซ้ำเอาเกมไปสองคนเลย
ตอนนี้ครับ โอ้ย ซาเปาน็อกไปครับ
โอเน็กซี่ครับสเปซใส่มาช็อตนี้ครับเบริลคูณสองครับสปาใส่ล่วงรถไปเลยครับซอยเมดครับตรงนี้ครับแล้วซาเปาครับซ้ำสุรบีออกจากเกมไปยิงสเปซต่อเนื่องมาตรงนี้ของโอเน็กซี่สับมาเป็น เอส แอล อาร์ แล้วตุ้ย
นี่ไง เอาหมดจริงๆนะสำหรับคน
แผนที่มีรามานะ
โอ้โหแต่ว่าถ้านับเกมรวมเนี่ยผมบอกเลยแล้วมีเห็นตำแหน่งกันมาแล้วด้วยฮะโยชิมิบุรีโยชิมิบุรีมีขึ้นมาจังหวะนี้ตอดไปยี่สิบสี่แล้วยังไงเขานอนอยู่โยชิมิบุรีขึ้นมาตอดไปอีกยี่สิบสี่
อุ้ย เออ
ตอดไปอีกยี่สิบสี่แล้วขึ้นมาจังหวะนี้ตอดหมดเลยแล้วเป็นโยชิมิบุรีครับทำจนได้ครับ
โอ้ย โอ้โห
เอ็ม เอส ซี ทีละ ต้องเดินเข้าวงมาแล้วเป็นลิงซี่ครับเป็นน็อกใส่โนด้ามาแล้วก๊อตแมวขึ้นมาจังหวะนี้คูณสามครับน็อกไปได้หนึ่งคนมาแล้วพยายามจะซ้ำเอาเป็นแต้มก่อนเลยครับสำหรับก๊อตแมวครับแล้วก็เห็นตัวที่สองมานอนจังหวะนี้แล้วเป็นก๊อตแมว
โอ้โห
double kill นะครับส่งบุรีรัมย์ยังอยู่รอดต่อไปครับ
นี่ไงบอกเงียบๆนะครับมาแล้วเฮ้ย
เพราะว่าเขาก็ยังน็อกอยู่และนิโคแม่จังหวะนี้ไปซ้ำมาได้จาก เอ บี เค มาแล้วก๊อตแมวสุดท้ายมาแบบงงๆเหมือนกันนะฮะตรงนี้
เฮ้ย โอ้โห
นี่มาแบบต่อเนื่องเลยนะฮะแล้วดูปู่ชิวครับแหมพอน็อกเข้ามาได้ขับรถมาแบบ slow slow นะฮะยังไงระเบิดไฟลงแหล่งสักหนึ่งทีนะฮะด้านในตรงนี้
นี่ไง ของดีจากไทยแลนด์
ออกกันมาไม่พักมาและเรียบร้อยเคลียร์ออกหมดเลยสาม kill ตรงนี้เป็นเดทเทดเกมมิ่ง
แอบมีเสียวหลังเหมือนกันนะครับแต่ยังไปได้อยู่เมื่อกี้ถือว่าถอยไวแล้วดูฮะ
เอ้ย
top form จัดจัดครับแฟดคนเดียวสเปย์สามคนจากฟูลี่เก็บออกอันดับที่สามเหลือเดเซเกมมิ่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ต
เฮ้ย
แง้มซ้ายออกมาจัดให้เลยเอ็ดดี้คนเดียวแล้วครับที่ยังอยู่แล้วเอ็ดดี้คนเดียว one on one ตรงนี้จัดมาก่อนด้านหน้าครับแล้วเกมโฮมด้านในมีคนเดินมาเติมแล้วสองตรงนี้ซ้ำแล้วได้คิวด้วยสำหรับเอ็ดดี้
เอาละครับแบบนี้ซิลฟี่ต้องแก้ตัวครับแต่ว่าถ้ารอเป้า <coughs> ถ้ารอเป้ามานิดนึงนะฮะและดูยังไงเอ็ดดี้
เอ็ดดี้เอ็ดดี้ดึงเอ็ดดี้ดึงเอ็ดดี้จะเก็บหมดโอ้โหเอ็ดดี้จัดไปสามแล้วไม่พอตรงนี้แล้วเราเปิดบัตโดนแล้วไปคิวเอ็ดดี้ไปเกมโฮมสังหารปิดชีพตัวเองครับผมจบอันดับ
<coughs> เอ้า